ช่วงนี้ก็น่าจะเข้าสู่ช่วงเปิดเทอมกันแล้วนะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาเพียบเลย หนูเปิดเทอมแล้วพี่อีกหนึ่งวันเปิด พรุ่งนี้เปิดนะฮะอ่ะใครเปิดแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนใครยังไม่เปิดก็สู้กันไปยาวๆนะ วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของตู้โกลด์รอยัลนะครับ รอบนี้แม่หลังจากรอมา เก้าสิบแปดสิบ วันนะครับ วันนี้เปลี่ยนสักทีนะ เปลี่ยนทั้งสองแบบเลยนะครับ ตู้โกกับตู้ diamond นะฮะ diamond นี่เขาเป็นชุด ส่วนโกนี่เป็นปืนนะครับ เอ้ยปกติตู้โกต้องเป็นชุดไม่ใช่เหรอ เป็น เอ็ม สิบสี่ นะครับ ลั่นหนึ่งเจาะหนึ่งลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็ถือว่าดีนะ เป็น skin ปืนฟรีที่มีลั่นนะฮะ เอ็ม สิบสี่ นี่หลังๆ ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเนี่ย ส่วนของในตู้ก็เกลือๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นของแบบชั่วคราว และตู้ diamond ฮะ แพ็คสาวเอี้ยมวินเทจ เฮ้ย อันนี้ชุดน่ารักอยู่นะ เป็นชุดแบบชุดเอี้ยมผู้หญิงใส่ได้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน รอมาแบบ แปดสิบเก้าสิบ วัน เปลี่ยนสักที ของในตู้ก็มีชุดเป็นของรางวัลใหญ่สุดนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นพวกชิ้นซ้ำๆนะฮะ วันนี้ก็ไหนๆมาทั้งที เดี๋ยวไปพร้อมกัน สองตู้เลยแล้วกันนะครับ ต้อนรับเปิดเทอมแอบเผื่อใครจะแบบสุ่มตั๋วทิ้งท้าย ซึ่งผมก็เลี้ยงเลข lucky ไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กดไปทีเดียวน่าจะมาเลยนะ อ่ะ ลองแบบกดฟรีก่อนทีนึง นี่แบบฟรีก็จะได้แบบเกลือเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ ลองแบบ สิบ ครั้ง อันนี้ผมว่าทีเดียวออกมา เป็นไง ตามที่คำนวณไว้เป๊ะ เพราะว่าเลี้ยงเลข lucky อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า มันก็ต้องมาแล้วนะฮะ กดทีเดียวป้าบเลย ทีนี้ตู้โกแล้วก็ต้อง diamond อีกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันผมเลี้ยงเลขไว้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ทีเดียวพอครับ ตู้นี้ มา เป็นไง เรียบร้อยนะฮะ แผนนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้ เปิดแพทมาปุ๊บกดทีเดียวได้ปั๊บ <laughs> นี่ ชุดเอี้ยมผู้สาวเป็นไง น่ารักไหมใช้ได้นะฮะ ส่วน skin ปืนที่ได้มาก็แนะนำให้สุ่มติดค้างไว้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น skin ที่บวกลั่นหนึ่งเจาะหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่ดีกว่าแบบไม่ใส่ skin แน่นอนนะครับ มีลั่นยังไงก็การันตีได้ว่าเราจะยิงศัตรูตายได้ไวนะฮะ แม่แล้ววันนี้เพิ่ง re-rank ด้วยใช่ไหมครับ โดดร่ม rank ใหญ่ อ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปดูกันแบบตึงๆนั่นแหละ re-rank ทีไรตึงทุกที ไปดูกันนะฮะ ของฟรีที่รอมา สาม เดือน เอาไปใช้เล่นจริงเป็นไงบ้าง ไปกันเลยจ้า มาเข้าสู่สมรภูมิการแข่งขันไหนดูซิวันนี้เราได้เป็นทีมอะไร เฮ้ย วันนี้ได้เป็นกวางน้อย นี่มันไอ้กวาง เก้าสิบเก้า คืนปะเนี่ย ทะลุจักรวาลมาอยู่ในโลก freefire นะฮะ มาวันนี้ลงกันที่เมืองเพกนะครับ มาคนเดียวนะไม่ได้พาแจ็คกี้มาด้วยเนื่องจากว่าแจ็คกี้ไปซื้อซื้ออะไรดี ซื้อทุกวัน ซื้อจนครัวเต็มแล้วเนี่ย เออ มา มาคนเดียวนะฮะ วันนี้แจ็คกี้ไม่ว่าง ลงกันที่เมืองพีคนะครับ มีคนกำลังแบบ อืม เดือดเลยเนี่ย เดือดเหมือนแบบว่าเคืองกันมาแต่ชาติปางก่อน ลงมาถึงพวกซัดกันใหญ่ เคืองกันแต่ไหนมา วัยรุ่น เรื่องวุ่นวุ่นเอ้ย อุ้ย เรื่องวุ่นวุ่น วัยรุ่นโดดร่ม เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย ปืนไกลก็ไม่มี มีแต่อูซี่ เดี๋ยวนี้โดดลงมาเขามีอูซี่ให้เลยคนละกระบอกนะฮะ จี เอ็ม แบบอยากให้ซัดกันตั้งแต่เริ่มเกม จี เอ็ม นี่ก็ตัวดีเลยนะ ยุให้คนตีกัน ขออนุญาตซ้ำโดยเร่งด่วนไม่รู้เพื่อนเขาจะมาอีกหรือเปล่า แม่เมืองนี้มันแบบแหล่งรวมตัววัยรุ่นจริงๆนะฮะ วัยรุ่นใจร้อนนี่ลงพีคบอกเลย ได้เรื่องทุกคน ไม่ใครก็ใครอะมันต้องล่วงสักคน มีเสียงมีเสียง ข้างหน้ายังมีเสียงอยู่ เฮ้ย เอาดิ เอาดิ ไม่ให้ชุบด้วย เอาดิ
นั่งดูยาวๆนะพวก
เอาหัวลั่น จะมาช่วยเพื่อนเนาะ ไม่ต้องช่วยแล้ว เพื่อนเจ้าไปหวัน ไป อยู่บนสวรรค์กับเพื่อน
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
เฮ้ย เห็นใครหลังไวๆ วิ่งไปไหน ไม่รู้ ปล่อยไปก่อน อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเลย หาปืนก่อน อย่างแรกนะครับ คือ เอ็ม สิบสี่ เนี่ย เอาจริงช่วงหลังก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูที่กล่องน่าจะมีโอกาสออกสูงกว่า ไอ้พวกปืนหายากๆเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ในกล่อง
Okay.
จริงไหมไม่รู้ มาดูกัน ทฤษฎีเปิดกล่องเหลือง มา นี่ไง <laughs> ทีเดียวมาเลย ทฤษฎีนี้มันเป็นความจริง เผื่อใครอยากเล่น เอ็ม สิบสี่ แล้วหาปืนไม่เจอนะ นี่มาได้เลยกล่องเหลือง มีเรื่องแน่นอน ตีบวกก่อน อัปเกรดหกร้อย อ่า ได้พันท้ายแดงนะครับ เฮ้ยผมว่ามันล็อกแล้วแหละ คือถ้าเป็นปืนไรเฟิลมันจะจบที่พานท้ายที่เป็นของแต่งแดงนะ มันมีจุกเก็บเสียงแดงไหม อยากเห็น หรือต้องอัพปืนอื่น ใครเจอชิ้นส่วนไหนที่เป็นสีแดงช่วยบอกด้วยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมเห็นแค่ถ้าเป็นปืนลูดอ่ะ มันจะเป็นมือจับแดง แต่ถ้าเป็นไรเฟิลจะเป็นพานท้ายแดงนะฮะ ล่วง <laughs> โดดทำไมก่อน อืม แล้วยังวิ่งวนจัดให้ เม็ดละหกสอง เฮ้ย มาอีก เฮ้ย ตัวนี้เป็น
ก็มาดิทุบหมดพร้อมบวก แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ตัวนี้เป็นเป็นศพนี่แหละ <laughs> แล้วก็ไม่ถอยด้วยนะ เออ ก็อยู่ที่เดิมจะรอตาย หรือแบบไม่มีกระจิตใจจะเล่น เพื่อนแบบไปหมดแล้วไง ก็เลยขอไปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นไปได้ และใครอีกเนี่ย อันนี้ตีใหม่ตีใหม่ เดี๋ยวไปทักทายตีใหม่ก่อน อุ้ยเต็ม โรงพยาบาล เอาล่วง เอาแล้วพี่ไม่หนีกันละครับ โดดลงมาทำไม เจาะนะ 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 เต็มเต็มเน้นๆยืนนิ่งอย่างนี้ เสร็จ เอ็ม สิบสี่ ดีครับ อย่าดึง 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 โอ้โห ยิงตั้งนาน โอ้กี่คนเนี่ย น่าจะสาม ยิงไม่ไหว เหมือนเขาพยายามช่วยตลอดเลย เอ็ม สิบสี่ มันก็ยิงดีนะฮะ ถ้ามีคนเดียว แต่ถ้าเกิดมาเยอะๆ ไอวอลเยอะๆเนี่ยไม่ไหวนะ เจาะไม่ค่อยเข้า เฮ้ย นี่ก็ปล่อยจังเลยโฮมเมอร์เนี่ยผมละอย่างเกลียด รู้สึกเหมือนโดน hack map ปล่อยโฮมเมอร์เสร็จมันพุ่งหาคนเลย ตามสถิติเดือนนี้มีคนยังไม่กดติดตามถึง สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้ขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง สิบ ล้าน sub ไวๆด้วยนะครับ และนี่ก็คือ skin ใหม่ เอ็ม สิบสี่ skin ฟรีมีลั่นนะครับ skin ที่รอถึง สาม เดือนกว่าจะเปลี่ยนตู้สักทีหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็เป็นชุดเอียมนะครับ ก็รอ สาม เดือนเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะ ทุก patch ใหม่ทีก็จะมีตู้โกกับตู้ diamond ให้เราได้สุ่มกันนะครับ เป็นสายฟรีก็ต้องทำใจ สายเติมเปลี่ยนทุกวัน สายฟรีนี่รอ สาม เดือน เอ๊ะวันนี้คนไปไหนหมดครับเนี่ย ทีมก็เหลือตั้งเยอะตั้งแยะ คนเหลือ สิบเจ็ด เมื่อกี้เราไปเคลียร์เมืองใหญ่มาแล้ว เมืองพีค อ่า เมืองที่แบบเดือดที่สุดนะครับ คิดอะไรไม่ออกไปลงเมืองพีค เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้าง เฮ้ย ข้างหน้ามีคน มี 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 ข้างหน้ามีจุดแดง มีจุดแดงก็คือมีคนนะ ดูใน minimap เก็บ airdrop อยู่คนหนึ่ง หน้าหอนากา ยังอยู่ ยังอยู่ จุดแดง หนึ่งเดียว หนึ่งจุด ยืนเด่นเลยดิเรา เฮ้ย เอาล่วงโผล่มางี้ แล้วมายืนทำไร แล้ววิ่งมางี้
นั่งดูยาวๆนะพวก
อะไรกันครับเนี่ย น้องๆ รีบไปเข้าแถวหน้าเสาธงหรือเปล่า วิ่งไม่เอาอะไรเลยชีวิตนี้วิ่งเล่นอย่างเดียวมีมากดหน้าแย่ สงสัยจะชอบ เออแต่ผมก็เป็นนะบางทีแบบเล่นๆอยู่มันมึนๆอ่ะมันก็อยากจะวิ่งสบายๆบ้างนะครับแล้วในขณะที่เราวิ่งอยู่เนี่ยก็จะมีใครยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ ชุดเดียววูบเลยไปหวานเลย ไม่ได้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกันได้นะเออของมันโดนกันได้ใช่ไหมเล่นเกมก็ต้องแบบผ่อนคลายนะฮะวิ่งตึงตลอดก็ไม่ไหวเหมือนกันขอกินเรดบูลก่อน กินทั้งกระป๋องเลย กินแบบไม่ยกซดด้วยนะปกติมันต้องเปิดป๋องก่อนแล้วยกดื่มใช่ไหมอันนี้แบบกินกระป๋องเข้าไปเลยเออกินเสร็จแล้วก็คายป๋องออกมา feel แบบกินผลไม้แล้วคายเปลือกอะคายกากมันอะอะไรอย่างงี้นะฮะเอ๊ะแล้วคนไม่มีจริงเหรอเนี่ยเหลือสิบสามหรือว่าตัวตึงเขาไปตายเมืองพีคหมดแล้วเหลือแต่แบบไม่ตึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราเล่นโซนโซนหอนาฬิกาเนี่ยแหละนะครับ เออมีอยู่คนนึงนะผมไปเจอมาโดยแบบเห็นมาหลายคลิปแล้วนะฮะเขาจะเม้นอยู่แบบประโยคเดียวทุกเช้าเลยนะคนนี้น้องน่ารักมากนะครับน้อง จี เอช จี จี วี บี บี ซี นะครับน้องเขาจะพิมพ์บอกว่าสู้ๆยาวๆไปครับและก็หัวใจสามดวงทุกวันทุกเช้าทุกคลิปโอ้โหปรบมือให้เลย น่าจะเป็นแบบ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นะครับมารายงานตัวทุกวันเลยนะฮะก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับ ใครที่มาวิ่งผ่านกลางทุ่งแล้วโหนมาอย่างนี้เพิ่งมานี่หว่าทรงนี้เพิ่งมาจากเมืองพีคแน่นอน เดี๋ยวผมรอ ต้อนรับ Welcome to Thailand เปิดก่อนเลยไปหนึ่ง โลระเบิดหมดอะ เอ็ม สิบสี่ ยิงทะลุ เฮ้ยเสียงใครเสียงใคร มาทำไมล่ะเนโร่ ได้ข่าวตัวใหม่แจกฟรีใช่ไหม พวกวิ่งมาแต่ไกล สงสัยหิว เนโร่จริงๆเป็นตัว sup พวกเอามาเล่นเป็นตัวบวกซะงั้นเฮ้ยหรือว่า skill ข้างในเขา skill ข้างในอาจจะเปลี่ยน ข้างนอกใช้เนโร่ไงข้างในไม่ใช่ เฮ้ย อ้าว
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
แตกเฉย <laughs> ยิงลมคมกิบโดนซะงั้นโทษทีไม่ได้ตั้งใจนะเจอใครแล้วก็กดไว้ก่อนเหลือกี่ทีมครับเนี่ยตอนนี้ไหนดูธงหน่อย มีกวางปลาหมึกแล้วก็สมอ โอเคเหลือสามทีมเจ็ดคนสามทีม แปลว่าทีมลาสองคนใช่ไหมสองสามคนแต่เราเนี่ยที่แน่ๆคนเดียว อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะวงท้ายเดี๋ยวขออนุญาตดันรอบๆก่อนนะครับผมว่าทุกคนตอนนี้อยู่ในโซนหอหมดแล้วแต่ว่าทางขวาก็ไม่แน่นะตรงนี้ก็อาจจะมีคน อู้แล้ววงบีบลงตรงนี้ โอเค อย่างน้อยวงก็ไม่บีบไปที่หอเพราะถ้าบีบเข้าหอมันเล่นยาก มันเป็นโซนบ้าน แต่จริงๆตรงนี้ก็เล่นยากพอกัน <laughs> ก็ไม่ได้เล่นง่ายเลยกำแพงอย่างเยอะ เฮ้ย พวกยิงกันแล้วทางซ้ายทางซ้าย เขาลงมาจากหออยู่ทางซ้าย เฮ้ย เอาเว้ย ไล่ยิงเลยเว้ยตึงตึงชาติ ตึงชาติ เออยิงกันยิงกันยิงกันไปยิงกันไป
ทีมแชมป์นอนมา
เฮ้ย เอาไงอะ จะชาร์จจะชาร์จ <laughs> จะขึ้นใหญ่นี่เนี่ยมีของขวัญให้ โดนหุย ไอ้ตรงนู้นก็ยิงจังเลยโผล่หน้าต่างเป็นไม่ได้ ไอ้ตัวเมื่อกี้หายซ่าเลยโดนระเบิดไปลูกนึง ผมว่าถ้าอยู่ต่อนี่ไม่น่าจะรอดตอนนี้เหลือสี่คนเฮ้ยเหลือสี่แปลว่าศัตรูเหลือสามอ่า สวยแล้วเหลือสองทีม สวยแล้วผมสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามลุมหนึ่งหรือหนึ่งลุมสาม เฮ้ย ไอ้บนบ้านก็ยิงจังเลย เอ้าล่วง เอาไปหนึ่งต่อม โดน อย่าดึงนะเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ไปเลยทั้งคู่ เฮ้ย ฟื้นมาได้ไงก่อน เบาเบาไอ้น้องอย่ามาเยอะยิงไม่ทันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ย เบาพี่เบาเบาก่อนเบาก่อนน้องไม่ไหวพี่เขาก็ยิงกดจังเลย สองคนสองคนสองคนท้าย หัวแตก หัวแตก ไม่ให้ชุบด้วย หมดตี แม่โชคดีสองคนท้ายนี่เขาผ่อนให้นะเขาไม่เข้ามาทีเดียวไม่งั้นแล้วก็ผมเนี่ยอาจจะลงไปนอนแทนก็เป็นได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้โกกับตู้เดมอนขวัญใจสายฟรีชิวๆนะครับก็เป็นตู้ที่อยู่คู่กับ freefire มาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าของรางวัลมัน drop ลงนะครับจริงๆตู้เนี้ยมันใช้เพชรสุ่มแหละแต่ว่าไม่มีใครใช้เพชรหรอกทุกวันนี้เขาก็ใช้ตั๋วที่ได้จากกิจกรรมต่างๆตั๋วแจกตั๋วฟรีพวกเนี้ยเอามาสุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าของรางวัลทำไมมันไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ